สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาเล่นเครื่อง chair กันนะคะสำหรับคนที่มี chair อยู่ที่บ้านนะคะ เราจะมีสปริง2น้ำหนักด้วยกันก็คือเบากับหนัก สีอาจจะต่างกัน ออยจะขอเรียกเป็นเบากับหนักเนาะ ก็คือบางคนอาจจะมีสีแดงเขียว แดงก็คือหนัก เขียวก็คือเบา ของออยเครื่องนี้นะคะ ขาวคือเบา ดำคือหนัก โอเค เวลาเกี่ยวสปริงนะคะ ท่าแรกเราจะเกี่ยวที่ตำแหน่งล่างสุด อันนี้จะเรียกว่าแคคตัสตำแหน่งที่1สูงขึ้นไปจะเป็น 2 3 4 ยิ่งเกี่ยวสูงสปริงก็จะยิ่งหนักขึ้นนะคะ ท่าแรกที่เราจะเล่นกันคือ hamstring stretch ค่ะ เกี่ยวสปริงเบาที่ตำแหน่งที่ 1 ล่างสุดนะคะ 2 เส้นเลย ถ้าใครรู้สึกว่าเบาไปสามารถปรับสปริงให้หนักขึ้น หนักสุดจนกระทั่งถึงเส้นหนัก 2 เส้นที่ตำแหน่งล่างสุดได้เลยค่ะ ยืดต้นขาด้านหลังกันก่อนด้วยท่า hamstring stretch ค่ะ ยืนหันหน้าเข้าหาซีทนะคะ ตัวอยู่ที่ด้าน paddle แล้วกางเท้ากว้างออกจากกันประมาณ sit bone ทั้งสองข้าง ให้ปลายเท้าอยู่ห่างจากขอบไม้ประมาณ 1 ถึงครึ่งฝ่าเท้านะคะ เกร็งหน้าท้องชูมือขึ้น หายใจเข้าเก็บซี่โครงค่ะ แล้วกดสไลด์สะบักขาหลังล่างไว้ หายใจออกโค้งหลังก้มศีรษะ ค่อยๆวางมือลงบน paddle ทั้งสองข้าง ไม่แอ่นก้นไปด้านหลังนะคะ แล้วกด paddle ลงไปที่พื้นเลย รู้สึกเหยียดยืดที่ hamstring ต้นขาด้านหลังค่ะ หายใจเข้า แล้วหายใจออกค่อยๆโค้งหลังกลับขึ้นมา เหยียดยืดกระดูกสันหลังจากหลังล่าง หลังกลาง หลังบน ปล่อย paddle แล้วชูมือขึ้นหาเพดานเหมือนเดิมค่ะ ขอ 5 รอบนะคะ ชูมือขึ้นเหยียดกระดูกสันหลัง เหยียดศีรษะขึ้นสูงเหมือนมีใครดึงขึ้นหาเพดาน เก็บหน้าท้องไว้ แล้วสไลด์สะบักขาหลังล่าง หายใจออกก้มศีรษะโค้งหลัง วาดมือลง เช่นเดิมค่ะ ไม่แอ่นก้นไปข้างหลัง เหมือนเราพิงกำแพงอยู่นะคะ ไม่เอาก้นทะลุกำแพงไปข้างหลัง หายใจเข้า แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับคืนขึ้นมา จนกระทั่งหลังตรง หายใจออก เข้า แล้วโค้งลง กด paddle หายใจออก ถ่ายเทน้ำหนักไปที่เท้าทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งจมูกเท้า กลางฝ่าเท้า แล้วก็ส้นเท้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออก โค้งลง ตอนลงนะคะ เหมือนถ่ายเทน้ำหนักไปที่จมูกเท้าให้มากขึ้นนิดนึง แต่ส้นเท้ายังต้องติดพื้นไว้เพื่อไม่ให้เราแอ่นก้นไปข้างหลังค่ะ หายใจเข้าก่อนขึ้น หายใจออกค่อยๆไล่เรียงกระดูกสันหลังกลับขึ้นมาค่ะ อีกรอบหนึ่ง ทำช้าๆนะคะ จะได้ไม่เวียนศีรษะ เกร็งหน้าท้องเก็บซี่โครงไว้ตลอดค่ะ แล้ววาดมือลงข้างสะโพก รอบต่อไปจะทำให้เราโค้งอยู่นานขึ้นนะคะ ด้วยการชูมือขึ้น หายใจเข้า ท่าเดิมเลยค่ะ เก็บหน้าท้องกดไหล่ห่างหู แล้วโค้งหลังก้มศีรษะลงค่ะ หายใจออก กด paddle ลงไปหาพื้นก่อน ถ่ายเทน้ำหนักไปที่จมูกเท้าส้นเท้าแตะพื้นไว้ หายใจเข้ากลับขึ้นมาครึ่งทางค่ะ ทำหลังโค้งเป็นตัว C อยู่ตลอด หายใจออกกดลง เข้าขึ้น แล้วหายใจออกกดลง ระวังอย่าให้หัวเข่าแอ่นไปด้านหลังเยอะนะคะ ขาตรงไว้ หายใจเข้า แล้วหายใจออก อีก2ครั้ง สุดท้ายค่ะ แล้วเกร็งหน้าท้องค่อยๆยกลำตัวกลับคืนมา จนกระทั่งหลังตรง วาดมือลงข้างสะโพก ถ้าต่อไปเราจะโค้งหลังไว้ให้นานขึ้นนะคะ ด้วยการชูมือขึ้นหาเพดานหายใจเข้าค่ะ เก็บหน้าท้องเก็บซี่โครง กดไหล่ห่างหูหายใจออกก้มศีรษะโค้งหลัง ค่อยๆแตะมือลงที่ paddle แล้วกดลง ไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะ อยู่ที่ความยืดเหยียดของ hamstring ต้นขาด้านหลังของแต่ละคน เสร็จแล้วยกกลับขึ้นมาครึ่งทางค่ะ กดลงอีกทีนึง หายใจออก เข้าขึ้น สไลด์สะบักขาหลังล่างไว้นะคะ ตอนที่ paddle กลับคืนขึ้นมา ไม่ยกบ่า แต่สไลด์สะบัก กดลง ให้รู้สึกว่าได้เหยียดยืดนะคะ แล้วขาสะโพก นิ่งไว้ เกร็งหน้าท้องค่ะ หายใจออก ดึงสะดือขึ้นหากระดูกสันหลังโค้งหลังไว้ อีก3ครั้งค่ะ ซอฟหัวเข่าได้เล็กน้อยสำหรับคนที่ hyper extended knee นะคะ ก็คือจะไม่แอ่นเข่าไปด้านหลังค่ะ สุดท้ายค่ะ กดลงให้สุดเลย แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมา คืน paddle ช้าๆ ไล่เรียงกระดูกสันหลัง ล่าง กลาง บน ต้นคอ แล้ววาดมือลง ต่อไปเราจะเล่น tricep เพิ่มด้วยนะคะ จากท่า hamstring stretch 1 ชูมือขึ้นหายใจเข้า โค้งหลังก้มลำตัว ก้มศีรษะลง เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นี้เลย กด paddle ลงไปค่ะ เสร็จแล้วล็อกลำตัวล็อกหน้าท้องไว้นะคะ ขาอยู่ที่เดิมงอข้อศอกค่ะ แล้วกดลง หายใจออก หายใจเข้างอ หายใจออกกดลง ตัวนิ่งไว้นะคะ ส่วนที่ขยับส่วนเดียวคือข้อศอกค่ะ ก้มศีรษะไว้ ต้องไม่รู้สึกเจ็บข้อมือนะคะ เหยียดข้อมือไปไกลๆ ถ้าหนักไปอาจจะเจ็บข้อมือได้ลองลดสปริงดู อีก2ครั้งค่ะ ใช้ต้นแขนด้านหลัง แล้วค่อยๆยก paddle กลับคืนมา ยกลำตัวขึ้นค่ะ ถ้าต่อไปจะยืดน่องยืดเอ็นร้อยหวาย แล้วก็ฝึกความแข็งแรงของข้อเท้าเพิ่มยืด hamstring เหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากชูมือขึ้นหายใจเข้า เก็บหน้าท้องกดไหล่ห่างหู เกร็งซี่โครงไว้หายใจออกก้มศีรษะโค้งหลัง ลด paddle ลงค่ะ เสร็จแล้วงอเข่า ย่อตัวลง แขนตรงไว้กดสไลด์สะบักไว้นะคะ ค่อยๆคืน paddle ขึ้นมาช้าๆ ก้มศีรษะโค้งหลังไว้เขย่งส้นเท้าขึ้น ลดส้นเท้าลง กด paddle ลง แขนยังตรงอยู่ งอเข่าค่ะ เหมือนย่อนั่งยองๆลงนะคะ แล้วค่อยๆยก paddle ขึ้นเกร็งหน้าท้องโค้งหลัง ขาตรงแล้วเขย่งส้นเท้าขึ้น ลดส้นเท้าลง กด paddle ลง สไลด์สะบักไว้ตลอดนะ เกร็งหน้าท้องค่ะ ขาตรงแล้วเขย่ง หายใจออกกดลง แล้วยกลำตัวกลับ โค้งหลัง เขย่ง ขออีกรอบหนึ่งค่ะ กด ย่อเข่า เหยียดขา เขย่ง แล้วค่อยๆวางส้นเท้ายกลำตัวกลับขึ้นมา ถ้าสุดท้ายจะได้ยืด hamstring เยอะสุดๆเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ชูมือขึ้นหายใจเข้า แล้วหายใจออกวาดมือลง ก้มศีรษะโค้งหลังวางมือลงที่ paddle กดลงให้ถึงพื้น เกร็งก้นต้นขาหน้าท้องไว้หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกงอข้อศอก เหมือนจะส่งหน้าผากไปหาข้อหัวเข่า จะได้ยืดต้นขาด้านหลังเพิ่มนะคะ ไม่เกร็งหัวไหล่ แล้วกลับมาศอกตรง งอศอกลง ชี้ศอกไปด้านหลัง ก้มลำตัวลงไปได้อีก อยู่ที่ความตึงของ hamstring แต่ละคน ถ้าตึงมากย่อเข่าได้เล็กน้อยนะคะ แต่ไม่เกร็งหัวไหล่เลย อีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจออก เก็บหน้าท้องดึงสะดือขึ้นไปสูงๆ หากระดูกสันหลัง ก้มศีรษะไว้ แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมา ช้าๆนะคะ แล้ววาดมือลง Hamstring Stretch ท่าที่ 2 เราจะกลับมายืนอีกฝั่งหนึ่งของ chair นะคะ แล้วปรับสปริงให้ขึ้นมาอยู่ Cactus ตำแหน่งที่ 2 สูงขึ้นมา 1 ขั้น ทั้ง 2 เส้นเลยของสปริงนะคะ แล้วก็ยืนให้ชิดกับพนักของเก้าอี้ได้เลย เช่นเดิมค่ะ กางเท้ากว้างออกเท่า sit bone ทั้งสองข้าง แล้วชูมือขึ้นข้างใบหู เก็บหน้าท้อง เก็บซี่โครงหายใจเข้ากดไหล่ห่างหู ก้มศีรษะโค้งหลังหายใจออกส่งมือลงไปหา paddle แล้วกด paddle ลง ยืดให้หลังตรง เป็น neutral นะคะ แล้วงอศอกสองข้างค่ะ กางออก เหยียดแขนตรง โค้งหลังกลับมา ดึงสะดือสูงๆขึ้นไปหากระดูกสันหลังไม่เกร็งหัวไหล่ค่ะ แล้วชูมือขึ้นข้างใบหูหายใจเข้าวาดมือลงหายใจออก ขอซ้ำอีกนะคะ ชูมือขึ้นหายใจเข้า เก็บหน้าท้องกดซี่โครง ไม่เกร็งบ่า ส่งมือไปหา paddle แล้วกดลงให้หลังตรง เกร็งหน้าท้องไว้อย่าให้ต้นขาโดนเบาะ งอข้อศอก แล้วเหยียดแขนตรง เกร็งท้องดึงสะดือขึ้นไปหากระดูกสันหลัง กดไหล่ไว้ชูมือขึ้น วาดลงค่ะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะ ชูมือขึ้นหายใจเข้า เก็บซี่โครงเกร็งหน้าท้องก้มศีรษะโค้งหลัง วางมือลงที่ paddle ให้ต้นขาไม่โดนเบาะนะคะ งอข้อศอกเฉียงศอกออกข้างลำตัวทั้งสองข้าง เหยียดแขนตรงค่ะ แล้วดึงสะดือหากระดูกสันหลัง ยกลำตัวกลับขึ้นมากดไหล่ห่างหูไว้ตลอดเลย วาดมือลง ท่าต่อไปเราจะ twist ลำตัวด้วย เป็นการเหยียดยืดสีข้างลำตัวแล้วก็เอวนะคะ ชูมือขึ้นหายใจเข้าค่ะ กดไหล่ไว้ เกร็งหน้าท้องหายใจออกกด paddle ลง แล้วเราจะยกมือขวาขึ้นมา หมุน ชูปลายนิ้วมือหาเพดาน แล้ว twist ลำตัว ไปทางขวา หันศีรษะมองปลายนิ้วมือไว้ แล้ววางมือกลับ สลับข้างนะคะ กดมือขวาลงที่ paddle หมุนมือซ้ายขึ้นหาเพดาน twist ลำตัว เกร็งท้องเกร็งลำตัวไว้ แล้วหันลงกลับมาค่ะ ดึงสะดือหากระดูกสันหลัง ปล่อย paddle ช้าๆ กดไหล่หางหูชูมือขึ้นข้างใบหูแล้ววาดลงข้างสะโพก อีกรอบนะคะ ชูมือสองข้างขึ้น เก็บหน้าท้องไม่เกร็งหัวไหล่นะคะ ก้มศีรษะโค้งหลังลง กดสองมือลงที่ paddle ก่อน สไลด์สะบักหาหลังล่าง หมุนมือซ้ายขึ้นค่ะ พร้อม twist ลำตัว แล้วกลับมา ตอน twist ให้สะโพกทั้งสองข้างยังคงหันตรงกันอยู่นะคะ เราจะไปแต่ลำตัวส่วนบนค่ะ twist สลับข้างเลย วาดมือลง แล้วโค้งหลังกลับ ยกลำตัวขึ้น หายใจออก รอบต่อไปเราจะเพิ่มงอศอกตอนที่ twist ลำตัวอยู่ด้วยนะคะ ชูมือขึ้นค่ะ เกร็งหน้าท้องกดไหล่ หายใจออกโค้งหลังก้มศีรษะลง กดมือทั้งสองข้างลงไปก่อน หมุนมือขวา twist ขึ้นทางขวา แล้วงอศอกซ้าย กดลง แล้วค่อย untwist กลับมาค่ะ สลับข้างเลย ชูมือซ้ายขึ้น twist ตัวทางซ้ายสะโพกยังหันตรงอยู่ แล้วงอศอกขวาชี้ออกข้างลำตัวให้ตัวนิ่งไว้นะคะ แล้วค่อยหมุนลำตัวกลับมาค่ะ คืน paddle ช้าๆ ชูมือขึ้น ยืดกระดูกสันหลัง วาดมือลง อีกรอบนะคะ ชูมือขึ้นหายใจเข้าค่ะ เก็บหน้าท้องกดไหล่ หายใจออกก้มศีรษะโค้งหลังกด paddle ลง แล้วหมุนมือขวา สายตามองปลายมือขวาไว้ ตัวนิ่งค่ะ แล้วงอศอก กดลง untwist กลับมา สลับข้างนะคะ twist ซ้าย สะโพกตรง งอศอกขวา เหยียดแขนตรง untwist กลับมา แล้วค่อยยกลำตัวขึ้น เกร็งหน้าท้องตลอด วาดมือลง ท่าต่อไปเป็น Double Leg Pump ค่ะ เราใส่สปริงหนัก 2 เส้นที่ตำแหน่งที่ 2 ถ้าใครเบาไปก็ขยับขึ้นมา 3 หรือ 4 ให้หนักขึ้นได้เลยนะคะ เราจะลงนั่งบน seat ค่ะ นั่งอยู่กึ่งกลาง seat แล้ววางส้นเท้าลงที่ paddle เท้ากว้างเท่า seat bone สองข้างนะคะ มือประคอง seat ไว้เบาๆ ไม่กดน้ำหนักลงที่แขนหรือที่ไหล่ที่มือนะคะ แล้วกด paddle ลงเล็กน้อย ให้ข้อเท้า อยู่ใต้หัวเข่า หายใจเข้างอเข่าขึ้นมา หลังตรง แล้วหายใจออกถีบ paddle ลงค่ะ เท่าที่ตัวนิ่งหลังตรงไว้ หายใจออกถีบลง หายใจเข้างอเข่ากลับมา เกร็งหน้าท้องให้แน่นค่ะ แล้วรู้สึกเหมือนมีใครดึงศีรษะเราขึ้นไปหาเพดาน กดไหล่ห่างหู กดไหล่ลงมาที่ซีทเลยนะคะ ขณะที่เรางอเข่า แล้วก็เหยียดขา ผลัก paddle ลง ให้ตัวนิ่งเลยนะคะ ไม่ให้ตัวโยกไปโยกมาตามขาของเรา หายใจเข้าแล้วหายใจออก อีก2รอบค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนตำแหน่งเท้านะคะ ให้เป็น V feet เอาส้นเท้ามาเจอกันตรงกลางเป้ากางเกง ตรงกลาง paddle ได้เลย เปิดปลายเท้าออกจากกันเข่ากางออกเท่าปลายเท้าใช้ต้นขาด้านในเพิ่ม set up เหมือนเดิมเลยค่ะ หลังตรง กด sit bone ทั้งสองข้างลงที่เบาะเหมือนเป็นรากนะคะ ยึดกับเบาะไว้ หายใจเข้าหลังตรง สายตามองตรงไปข้างหน้า ยืดศีรษะขึ้นสูงๆ แต่กดไหล่ห่างหูค่ะ แล้วหายใจออก ถีบ paddle ลง เหมือนเดิมเลยค่ะ อย่าให้ตัวโยกนะคะ ไม่ต้องถีบลงไปถึงพื้นนะ ถีบลงให้ต่ำเท่าที่ตัวยังคงตรงนิ่งอยู่ ต้องเกร็งหน้าท้องเยอะค่ะ แต่ไม่เผลอยกไหล่นะ และไม่ใช้แรงที่แขนที่มือเลยค่ะ หายใจออก เข้า ออก เข้า อีก2ครั้งค่ะ เมื่อยต้นขาด้านใน ต่อเป็น wide V feet second position นะคะ ให้แยกเท้าซ้ายขวาออกจากกันที่ปลาย paddle ทั้งสองข้าง ยังคงเป็น V ก็คือเปิดปลายเท้าออกจากกันเข่าก็คือกางออกเท่าปลายเท้าเหมือนเดิม ถีบ paddle ลงมานิดนึงค่ะ โอเค ให้เข่าอยู่เหนือข้อเท้า หายใจเข้าหลังตรงกดไหล่ห่างหู เกร็งหน้าท้องหายใจออกถีบ paddle ลง รักษาตำแหน่งขาไว้ให้อยู่ที่เดิม 2 3 ตัวตรงนิ่งนะคะ 4 ยืดศีรษะยืดหลังสูงๆ elongate spine ขึ้นไป อีก 5 ครั้ง เมื่อยต้นขาด้านในมากขึ้นค่ะ ทีนี้เราจะเล่นเป็นเหมือนปั่นจักรยานบ้างนะคะ ถีบทีละขาสลับ เราจะเอาไม้ออกค่ะ วางไว้ด้านข้างได้เลย แล้วใช้เท้าวางที่เดิม เป็น parallel นะคะ ก็คือตำแหน่งแรก ใช้ส้นเท้ากว้างเท่าซิทโบนสองข้าง เข่าจะอยู่แนวเดียวกับข้อเท้า หายใจเข้าพร้อมค่ะ กดลงทั้งสองข้างก่อนนิดนึง แล้วถีบขวาสลับถีบซ้าย ขณะที่ถีบให้ตัวนิ่งเหมือนเดิมเลย จะไม่เอียงตัวไปมา ไม่เอียงไปข้างหน้าไปข้างหลัง หายใจด้วยค่ะ เมื่อยต้นขานะคะ แล้วก็ต้องเกร็งท้องให้แน่นเพื่อให้ตัวเราไม่เอนไม่เอียงไปข้างหน้าและข้างหลัง ซ้ายและขวาสะโพกต้องเท่ากันตลอดค่ะ หายใจ ถีบลง หายใจออก เข้ากลับ ออกถีบ ขวาซ้ายนับหนึ่งขออีก3รอบค่ะ 1 กดไหล่ไว้ 2 เก็บซี่โครงเข้ามา และ 3 ท่าต่อไปเป็น standing leg pump ค่ะ เราปรับสปริงให้ใส่เส้นหนัก 1 เส้นที่ตำแหน่งที่ 3 หรือใครอยากปรับให้หนักขึ้นสุดได้ก็คือสปริงหนัก 2 เส้นที่ตำแหน่งที่ 2 ได้เลยนะคะ เราจะยืนหันหน้าเข้าหาซีทค่ะ เท้าอยู่ห่างจากขอบไม้ประมาณครึ่งฝ่าเท้านะคะ หลังตรงตัวตรง อันดับแรกสามารถเอามือประคองไว้ที่ handle ได้นะคะ แตะเบาๆ ปรับ handle ให้ไม่เกินความสูงของหัวไหล่ค่ะ แล้วใช้เท้าขวา จมูกเท้า แตะที่ paddle ฝั่งขวา เกร็งหน้าท้องแล้วเขย่งเท้าไว้ค่ะ ให้สะโพกสองข้างยังต้องขนานกันทั้งซ้ายและขวา หายใจเข้า แล้วหายใจออกถีบ paddle ลง ต่ำลงเท่าที่สะโพกนิ่ง งอเข่ากลับขึ้นมา ตัวนิ่งตรงไว้ ยืดศีรษะยืดหลังขึ้นไปหาเพดาน แต่กดไหล่ลงหาพื้นนะคะ ถีบลง ไม่แอ่นเข่าซ้ายที่อยู่ที่พื้น แล้วควบคุมการถีบขึ้นลง ด้วยการเกร็งหน้าท้อง ตัวนิ่งไว้ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจออกถีบ แล้วเราจะสลับข้างนะคะ วางเท้าขวาลงที่พื้น ใช้เท้าซ้าย จมูกเท้าแตะ paddle ค่ะ เท้ายังเป็น parallel อยู่นะคะ สะโพกสองข้างขนานกันไว้ หายใจเข้าเกร็งท้องแล้วหายใจออกถีบลง พยายามรักษาตำแหน่งของสะโพกให้คงที่นิ่งไว้ ด้วยการเกร็งหน้าท้องให้แน่น ไม่เกร็งไหล่นะคะ ยืดตัวตรงไว้ตลอด สามารถเล่นสลับซ้ายขวาข้างละ 6 ครั้งได้ 3 เซตค่ะ เซตที่ 2 เราสามารถเพิ่มความยากในการ balance ลำตัวขึ้นด้วยการปล่อยมือออกจาก handle แล้วทำมือเป็น genie arm แทนนะคะ ก็คือ set up เหมือนเดิมเลย เอาเท้าขวาขึ้นไปอยู่บน paddle ค่ะ มือเป็น genie arm หลังตรง สะโพกตรงกันสองข้าง หายใจเข้าเก็บท้องกดไหล่แล้วหายใจออกถีบเท้าขวาถีบ paddle ลง ขึ้น เกร็งหน้าท้องใช้อุ้งเชิงกรานค่ะ ให้ตัวนิ่งไว้ ฝึกกล้ามเนื้อต้นขาและความ balance ของ ร่างกายด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยสลับข้างค่ะ เท้าซ้ายเหยียบ paddle เลย สะโพกตรงกัน หัวไหล่ขนานกัน Genie arm มาค่ะ กดไหล่ไว้เกร็งหน้าท้องหายใจเข้า แล้วหายใจออกใช้จมูกเท้าซ้ายถีบ paddle ลง ลงไม่ต้องถึงพื้นก็ได้นะคะ ขอให้ balance อยู่ ตอนขึ้นระวังสะโพกจะเบี้ยว ให้ยังคงตำแหน่ง สองข้างซ้ายขวาขนานกันตลอด แล้วหายใจด้วย อีกสองครั้งค่ะ สายตามองตรงไปข้างหน้า มาปั้นก้นเน้นต้นขากันอีกสักท่านะคะ ท่านี้เป็น cross over เราจะยืนเยื้องมาหลังเครื่องเล็กน้อยค่ะ ไหล่ขวาอยู่ใกล้กับซีทเนาะ เราจะให้เปิดปลายเท้าออกสองข้างเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลย แล้วใช้เท้าซ้ายค่ะ cross มา วางที่ paddle ด้านหลัง เขย่งเท้าไว้ให้ส้นเท้ายกขึ้นนะคะ ใช้จมูกเท้าวางบน paddle สะโพกสองข้างซ้ายขวาขนานกัน ความเยื้องของเท้าขวาเรานะคะ อยู่ที่ความกว้างของสะโพกของแต่ละคนเลยค่ะ ถ้าสะโพกกว้างอาจจะยืนข้างซีทแล้วไขว้เท้ามายังสามารถยืนตัวตรงได้นะคะ ถ้าสะโพกแคบอย่างออยเนี่ยก็จะขยับมาหลังเครื่องเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ วางให้สะโพกซ้ายขวาขนานกัน หัวไหล่สองข้างขนานกัน มือเป็น Genie arm ค่ะ เหยียดหลังตรงเกร็งหน้าท้องหายใจเข้า แล้วหายใจออกกด paddle ลงด้วยเท้าซ้าย ตัวนิ่งไว้ค่ะ กดลง แล้วต้านสปริงขึ้นให้ตัวสะโพกนิ่ง สะโพกไม่ยักซ้ายขวาเลยนะคะ หายใจ ครั้งหนึ่ง แล้วสลับข้างค่ะ นี้ไหล่ซ้ายอยู่ใกล้ซีท เยื้องปลายเท้าซ้ายไปข้างหลังนะคะ เริ่มจาก V feet ก่อน แล้วยกเท้าขวา cross over มา เหยียบที่ paddle ด้านหลัง เขย่งเท้าไว้ เหยียบด้วยจมูกเท้า สะโพกตรงกัน หัวไหล่ตรงกัน หายใจเข้า เกร็งหน้าท้อง หายใจออกถีบเท้าขวาลง control ไว้ค่ะ เหย่งเท้าขวาไว้ตลอดเลย ถ่ายเทน้ำหนักให้เต็มเท้า ฝ่าเท้าซ้ายที่อยู่ที่พื้น ครั้งหนึ่ง ท่านี้ต้องโฟกัสใช้สมาธิเยอะมากนะคะ ท่าต่อไปเป็น kneeling mermaid ค่ะ จะเป็นท่ายืดสีข้างลำตัวนะคะ ให้ใส่สปริงหนัก 1 เส้นที่ตำแหน่งล่างสุดก็คือจะเบา สามารถใส่หนักสุดได้ที่ตำแหน่งที่ 3 เลยนะคะ โอเค เราจะคุกเข่าค่ะ ถ้าใครเจ็บหัวเข่านะคะ ให้เอาแพดมาวางนะคะ ถ้าปกติใช้เสื่อโยคะวางได้เลย ราบปลายเท้าไปด้านหลัง เข่ากว้างเท่าซิดบนทั้งสองข้างค่ะ สะโพกขนานกัน หัวไหล่สองข้างขนานกัน มือวางข้างลำตัวก่อน เก็บหน้าท้อง เก็บซี่โครงนะคะ แล้วชูมือขึ้นข้างใบหู สไลด์สะบักขาหลังล่าง หายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางมือขวาลงที่ paddle ด้านหน้า แล้วใช้สันมือกด paddle ลงพร้อมเอียงตัวลงทางขวา ยืดสีข้างซ้ายค่ะ เอียงลงเท่าที่สะโพกสองข้างหัวไหล่สองข้างยังต้องขนานกันอยู่ แล้วยกลำตัวกลับขึ้นมา ไม่ยกหัวไหล่นะคะ ปล่อย paddle ช้าๆ ชูมือขวาขึ้น ขออีก2ครั้งค่ะ หายใจเข้าพร้อม หายใจออกสไลด์สะบักสองข้างนะคะ ลดมือขวาลงวางที่ paddle แล้วกด paddle ลงเอียงขวายืดสีข้างซ้าย สะโพกตรงไว้ค่ะ ไม่พับข้อต่อสะโพกด้านหน้านะคะ หายใจเข้ากดไหล่ห่างหู เกร็งหน้าท้อง หายใจออกวางมือ แล้วเอียงตัวลงทางขวา กระดูกสันหลังกับกระดูกศีรษะ กระดูกต้นคอโค้งเป็นแนวเดียวกันค่ะ แล้วกลับมา แล้วเราจะสลับข้างนะคะ กลับหลังหัน เข่าทั้งสองข้างเนี่ยคุกเข่าอยู่ตรงกึ่งกลางของ paddle ได้เลยนะคะ ให้ความกว้างของหัวเข่ารู้สึกว่าเรา balance ได้ค่ะ รับปลายเท้าไว้ กดปลายเท้าแตะพื้นไว้เบาๆ ชูมือขึ้น เก็บหน้าท้องกดไหล่ ทีนี้ไหล่ซ้ายเราใกล้ paddle ใช่ไหมคะ เราหายใจออกวางมือซ้ายลงที่ paddle ด้านหน้า แล้วเอียงลำตัวลงทางซ้าย ส่งปลายนิ้วมือขวาไป แต่กดไหล่ห่างหูทั้งสองข้าง รู้สึกยืดที่เอวขวา สีข้างด้านขวา ตอนกลับมาต้านสปริงไว้ค่ะ ไม่ให้ไหล่ยก แล้วค่อยชูมือขึ้น หายใจเข้าเก็บซี่โครงค่ะ หายใจออกวางมือซ้าย แล้วเอียงซ้าย กระดูกต้นคอกระดูกสันหลังโค้งไปพร้อมๆกัน กดไหล่ไว้ค่ะ ชูมือซ้าย รอบสุดท้ายหายใจเข้า แล้ววาดมือซ้ายลง เอียงซ้ายหายใจออก เก็บซี่โครงไว้ หัวไหล่สองข้างสะโพกสองข้างตรงกัน ไม่พับข้อต่อสะโพกนะคะ แล้วลดมือสองข้างลง ทีนี้เราจะเพิ่มเล่น triceps หลังแขนกับท่าเมื่อกี้ด้วยนะคะ ยกมือขึ้นข้างใบหูทั้งสองข้างเลย หลังตรงค่ะ ยืดข้อต่อสะโพกให้ตรง เก็บหน้าท้องเก็บซี่โครงไว้ หายใจออกวางมือขวาลง หัวไหล่ขวาชิดกับ seat เพราะฉะนั้นเราจะวางมือขวาลงที่ paddle ข้างหน้า หันปลายนิ้วมือไปด้านหน้านะคะ แล้วเอียงขวา กด paddle ลง กดไหล่ขวาห่างหูไว้ ยังคงเอียงลำตัวนะ แล้วงอศอก ชี้ศอกขวาไปด้านหลังห้องค่ะ รู้สึกใช้ต้นแขน เราจะไม่ยกไหล่ขึ้นมานะคะ ส่วนที่ขยับส่วนเดียวคือข้อศอกค่ะ ดันหายใจออก ลำตัวนิ่งไว้ ยืดข้อต่อสะโพกไว้ค่ะ อีก2ครั้ง สไลด์สะบักสองข้างห่างหูไว้เลย อีกครั้งหนึ่งค่ะ เกร็งท้อง แล้วค่อยๆคืน paddle กลับมาค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาตรง แล้วกลับหลังหันทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ราบปลายเท้าไว้ สองมือชูขึ้นหายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกวางมือซ้ายลง หันปลายนิ้วมือไปด้านหน้า สไลด์สะบักสองข้างห่างใบหูแล้วกด paddle เอียงลงทางซ้าย ลำตัวเอนไว้เหมือนเดิม ให้สะโพกขนานหัวไหล่ขนาน แล้วงอศอกชี้ไปด้านหลัง รู้สึกใช้ต้นแขนด้านหลังนะคะ แล้วไม่ยกไหล่ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยืดลำตัวไว้ เก็บซี่โครง แล้วค่อยๆปล่อย paddle ช้าๆ โดยที่ไม่ยกหัวไหล่ซ้าย วาดมือลง